เราสองคนนะคะจะทำโรงทานในวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ณโรงพยาบาลเลยนะคะเราอยากประกาศเปิดกองบุญอันนี้คือการเปิดเพิ่มไม่ได้รวมกับส่วนตัวของเราสองคนหมายความว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ add on มาหลังจากนี้
อือฮึ
เป็นในส่วนของการทำเมนูเพิ่มบริจาคของเพิ่มโดยไม่ได้เกี่ยวกับส่วนที่เราจะทำอยู่แล้วถามว่าทำไมเราถึงเปิดด้วยความที่โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัด
อือฮึ
ดูบุคลากรทางการแพทย์เนาะคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกท่านตลอดจนถึงคนไข้หรือญาติผู้ป่วยคนไข้ก็คือคนที่มา OPD ตัวเองรู้จักไหมผู้ป่วยนอกที่มาแล้วกลับหรือญาติผู้ป่วยที่เฝ้าคนไข้มีจำนวนมากเกินกว่ากำลังทรัพย์ของเราสองคน
อ่า อ่า
ทีนี้ถ้าทุกท่านทุกคนที่เห็นโพสต์นี้เห็นวิดีโอนี้แล้วอยากร่วมบุญนะคะทักส่วนตัวเรามา และถ้าท่านใด ร่วมบุญ 1,000 บาท 1,000 หรือ 1,100 บาทขึ้นไปเรานับที่ 1,000 เราดูลายมือให้ฟรีไม่หักค่าใช้จ่ายเหมือนกัน งงไหม
ไม่งง
ถ้าท่านใดเห็นโพสต์นี้เห็นวิดีโอนี้อยากร่วมบุญไม่ต้องเยอะนะคะเอาที่ตัวเองอยากได้5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะแต่ถ้าท่านใดที่อยากทำบุญและมีกำลังทรัพย์ 1,000 บาทขึ้นไป เราดูลายมือให้ฟรีหมายความว่าท่านจะได้ทำบุญที่เป็นเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มขนมผลไม้ ให้กับโรงพยาบาลเนาะ และที่สำคัญก็คือได้ดูลายมือฟรีด้วยนะคะตอนนี้มีอาจารย์เอกเจษฎาดูลายมือดูเกี่ยวกับตัว7ตัว9ฐาน มีพี่จอมแตะขอบฟ้าพยากรณ์ แล้วก็มีน้องนนท์ที่อะไรนะ มีธุรกิจเนาะเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซเกี่ยวกับการช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็มีโฮสเทลอยู่แถวหน้าดอนเมืองร่วมบริจาคมาตอนนี้มีทั้งหมด3ท่าน เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่รวมอยู่ในของเรานะคะอันนี้คือต่อยอดต่อบุญต่อเมนูอาหารต่อจำนวนให้เพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีก
เพิ่มปริมาณเข้าไปนะ
ประมาณนี้วันนี้วันจันทร์ที่10กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเราจะปิดรับเงินก็คือวันพฤหัสบดีที่13กุมภาพันธ์เวลา 12.00 น.ได้เท่าไหร่เท่านั้นไม่เป็นไรเลยเนาะ เมนูของที่จะเติมบุญยังแจ้งไม่ได้เพราะไม่รู้ปัจจัยจะมีเพิ่มมาเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ